แนะนำกันครับ สมุนไพรดี สมุนไพรที่มีประโยชน์เป็นอย่างยิ่ง บำรุงสายตา ทำให้เลือดลมเดินดีนะครับผม ใครที่ปากเป็นแผลในปากครับ ร้อนในกระหายน้ำ เป็นแผลในปากนะครับผม แสบ กินอะไรทานอะไรก็ไม่อร่อยครับ ทานเนี่ยน้ำดอกอัญชันง่ายๆครับ ดอกอัญชันนะครับ ดอกอัญชันตากแห้ง แล้วก็มาชงกับน้ำร้อนอย่างนี้ครับ ชงกับน้ำร้อนนะครับผม แล้วทานทุกวันเป็นประจำครับ ทานสัก 3 วันหยุด 1 วันนะครับ หรือ 4 วันหยุด 1 วันก็ได้นะครับ แต่หยุดหน่อยนะครับ ถ้าทานเป็นประจำยาวเหยียดเลยก็ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ถ้าเกิดว่ากินเยอะเกินไป ทานเยอะเกินไปก็จะไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่ครับผม เขาว่ากันอย่างนั้นนะครับ ว่าไปตามนักวิชาการกันว่ากันไปครับ เท่าที่ดูมานะครับ แต่ผมทานได้ประโยชน์ดีจริงๆครับผม น้ำดอกอัญชันครับ นี่ครับ เราก็ทานเลยครับ เดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูครับ <coughs> นะครับ ร้อนๆครับ ทานให้ลิ้นเป็นสีม่วงเลยครับ อย่างนี้ครับ และเราจะแก้เป็นแผลในปากนะครับ ที่ร้อนในกระหายน้ำได้ดีครับผม ลองทานดูนะครับ แนะนำกันครับ